เหรียญสตางค์รูเนื้อทองแดง หรือที่นิยมเรียกกันว่าสตางค์แดงค่ะ มีรูตรงกลางเหรียญ หน้าเหรียญมีราคา หนึ่ง สตางค์ ราคาเดียวค่ะ เริ่มผลิตออกใช้หมุนเวียนในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปีรศหนึ่งสองเจ็ด เป็นปีแรกค่ะ ด้านหน้าเหรียญนะคะ มีข้อความว่าสยามรัฐ หนึ่ง สตางค์ ตรงกลางมีรูนะคะ รอบรูตรงกลางเหรียญจะเป็นรูปอุณาโลมค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ ด้านหลังเป็นรูปจักรทักษิณาวัตร มีศักราชบอกปีที่ผลิตอยู่รอบรูตรงกลางเหรียญค่ะ ทั้งหมดนะคะทางเรามี สามสิบ เหรียญค่ะ วางเรียงนะคะตามปีที่ผลิตค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีปีไหนเยอะสุดค่ะ เหรียญนี้พศสองสี่หกหนึ่งค่ะ ขอบเหรียญนะคะก็จะเป็นแบบเรียบค่ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ พศสองสี่หกสามค่ะ เหรียญนี้พศสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ มาดูที่เหรียญที่เรามีเยอะที่สุดกันค่ะ ว่าพศอะไร เหรียญนี้นะคะ พศสองสี่เจ็ดสองค่ะ มาดูเหรียญถัดไปค่ะ เหรียญนี้นะคะ พศสองสี่เจ็ดแปดค่ะ มาดูเหรียญสุดท้ายกันค่ะ เหรียญนี้พศสองสี่แปดสองค่ะ